จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องมื้อนี้ยาวกับมาหอดต้นดอกแคฝรั่ง <laughs> ต้นดอกแคฝรั่งหมองนี้ท่านนี่เป็นดอกดอกค่ะ แต่ว่าหมองทางพุ่นเป็นดอกนิดนึงค่ะเป็นดอกบ่หลายเดี๋ยวยาวพาพี่น้องไปหารอเก็บ ดอกแค ไปกินกับป่นกับแจ่ว เนาะค่ะหรือว่าสิไปแกง ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องยาวมีบ่หลายแต่ว่ายาวสิไปหาหลายๆจุดจ้ะพี่น้อง เวทเทียเวทเทีย <coughs> เอาลูกล่ามไว้จ้ะพี่น้อง เจ้ากสิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกน้อยๆจุ่มๆมัน ดอกจุ่มๆมันจ้ะพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้เอื้อยเย้าไปเก็บมา มีแต่งามๆนี่ค่ะพี่น้องดอกจุ่มๆมันยังๆอยู่จ้ะ แล้วก็ไปเห็นแม่ไอด้าเก็บอีกมื้อเช้านี่ ยังบ่ทันได้บานเลยพี่น้องยังบ่ทันได้บาน โอ้ยอยู่ข้างเทิงผู้ใจสิเอาถึงเนาะพี่น้องพูน ถ้าไปเอาพุ่นค่ะพี่น้องไปเอาทางพุ่น <laughs> นี่เที่ยแรกเลยค่ะพี่น้องที่ได้เก็บดอกแคฝรั่ง เที่ยแรกค่ะ เห็นแต่ข้าเจ้าเก็บปีกายนี่ โอ้ยมาอยู่ใกล้ๆหมองบานๆมันมันผัดหอมหอม สมพ่อข้าเจ้าว่ามันหอมเนาะพี่น้องเนาะ สมพ่อข้าเจ้าบอกว่าเอาไปอันเฮ็ดสกัดเป็นน้ำหอมเนาะ มันหอม ว่าหมองนี่บ่มีดอกค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ค่ะ เดี๋ยวเห็นทั้งพี่ แต่ว่าเขาเจ้าเก็บมีแต่ดกๆเนาะพี่น้องเนาะ ทางเย้ายังบ่ดกค่ะพี่น้องมาเบิ่งทางพี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ได้แล้วสองช่อ ได้แล้วสองช่อ นี่ค่ะช่อหนึ่ง เปลี่ยนสไตล์เก็บผักเด้อมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องอย่าพี่น้องเบื่อเก็บแต่เห็ด ห้องแล้ว ลูกน้อยห้องแล้วจ้ะพี่น้องลูกน้อย นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาดอกบานมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีคนยางมาบ่ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ ค่ะพี่น้อง เก็บเอางาน นี่จ้ะพี่น้อง หอมหอม หอมละมุนละไมดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องอุ้ย ทายก่อน นี่จ้ะ เก็บเอาตั้งใดอีกจ้ะ ไม่สิเอาได้ ให้กระเจ้าหักงามมาเก็บดีได้ค่ะพี่น้อง ให้กระเจ้าหักงามมันมาเก็บ โอ้ยเอาบ่ถึง เอาบ่ถึงค่ะพี่น้องงาน มื้อนี้ย่าบ่ได้เอากระตามาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าบ่ได้เอากระตามามาเบิ่งทั้งพี่จ้ะ น้ำปัก เอาบ่ถึง อ้าวพี่น้องได้หน่อยนึงแต่ย่าพาไปหม่องใหม่จ้ะพี่น้องทั้งพุ่นทั้งหลายต้นเบิ่งทั้งพุ่นจ้า พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอัน ผักโขมฝรั่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ตั้งใจมาเก็บผักได้ค่ะ มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บผักเพราะว่าผักเบิดกินแล้วค่ะพี่น้อง ต้มใส่มาม่าแซ่บเด้อผักโขมนี่ <laughs> ยาวกับมักง่ายๆได้อค่ะพี่น้องต้มใส่ผักโขม โอ้ยแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นต้มมาม่าใส่ผักโขมนี่อันนี้เป็นกองขี้งัวค่ะเจ้าค่ะพี่น้อง เป็นกอง เป็นกองขี้งัวค่ะเจ้า เออบ่แม่นขี้งัวค่ะพี่น้องขี้ม้า บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เก็บได้สบายค่ะบ่ต้องห่วงว่ามันสินี่เนาะค่ะพี่น้อง เก็บอย่างเดียวจ้ะ ผักปลอดสารพิษ แต่ว่าบ่ปลอดขี้ม้ากะซ้ำค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอุ้ยงามๆเลย มันกำลังเกิดนะคะพี่น้อง มันกำลังเกิด ฝนตกใส่พ่วมงาม พี่น้อง เดี๋ยวเย้ากองไว้ก่อนเด้อ ว่า สิซื้อปลานิ่นมาหนึ่งใส่อยู่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซบ ผักอันนี้มันเป็นตาแซบนะ กินกินละกระแซบติดใจเด้อพี่น้องผักโขมฝรั่ง แต่จะบ่รู้ว่ามันมันคือกันบ่อันที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแพ็ค แช่แข็งมาขายนั่น นี่ค่ะพี่น้องทั้งผุนหลายหลายได้ยาวไปเก็บทั้งผุนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งผุนหลายเด้ออ้อมก่อนค่ะพี่น้อง ลูกไส้นางถาเบิ่งดูนี่ ดูนี่ ลูกไส้นางถานี่ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าขออนุญาตอ้อมเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ มีคนยางมานำ <laughs> จ้ะ ปาดปุ่นนะพี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่ต้นดอกแคทั้งเบิดเลยค่ะพี่น้อง ต้นดอกแค สูงสูง อยู่สูงค่ะพี่น้อง ตามตามทางนี้มีค่ะพี่น้องนี่นี่นี่พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง โรซิซิส นี่จ้ะพี่น้องงามงาม หอมหอมเนาะโอ้ยแต่มันหอม โรซิซิส จะเสียจังใดกับหมาดีจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีบอลลามนี่ค่ะพี่น้องมันเป็นป่าหญ้าจังสีมันมีบอลลามค่ะพี่น้อง บ่มีแนวลามเลย ลามกับหญ้ากับบ่อยู่ค่ะ เออ นี่จ้ะพี่น้อง มันต้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมันสูง เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อโอ้ตายนั่น <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง โอ้นั่นโอ้ย พี่จ้ะพี่น้อง เอาทางพี่คือบ่มีหนาม ฮะ มันแมนบ่ล่ะพี่น้องมันคือบ่มีหนามอันเนี้ย คู่เหมือนมันบ่ ฮะหรือว่ามันเฒ่าแล้วมันเลยบ่มีหนามบ่พี่น้อง บ่มีหนามเด้ จ้ะพี่น้อง คือบ่มีหนาม เอา เอาพี่น้องมันบ่มีหนามได้ล่ะ <laughs> อันมันมีสองพันบอกพี่น้องพันบ่มีหนามบอกกับพันมีหนามบอกพี่น้อง พักอัน อันเนี้ยนะ โอ้ยเอาบ่ถึงแต่พี่น้องเดี๋ยวเก็บสักก่อนเนาะค่ะน้องมีหมามา เอาบ่ถึง พันนี่บ่มีหนามแต่พี่น้อง พาลูกยางมานำทางล่ะพี่น้อง รถหลายหลายมีแต่รถแต่รถ มาเบิ่งโกดโกดจุฬา โกด โกดจุฬาพี่น้องเอ้ยเหี่ยวเบิด บ่ได้มาหลายมือโดนล่ะ โกดจุฬาเหี่ยวเบิดรถแล่นไปแล่นมา ลูกๆพายาง <laughs> ลูกๆพายาง ลูกๆก็ส่งคือจังสีหิวน้ำนั่นล่ะจ้ะ พาลูกๆเมื่อก่อนพี่น้อง พักกันเดี๋ยวสิไปรีวิวอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันห่อน มึงแน่มันแก่เบิดพี่น้องเฮ้ยปวดจุฬา แตกงาเบิดล่ะ จะพึ่งลูกรถ โอเคเก๊เก๊ เก๊เก๊เก๊ นี่ค่ะพี่น้อง อ้อมป่าอ้อมเขาทั้งผู้พูนอ้อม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  อ้อมผู้ลูกนี่พี่น้อง พาลูกยางมาอ้าวนี่เด้ พอได้เก็บที่ต้นนี่พี่น้องโกดจุรา โอ้ยอันนี้ อยู่ข้างๆทาง อีรถสี่อย่าออกไปหนทาง เอาบ่แม่น <laughs> ว่ามันโกดจุราพี่น้อง โอ้ยดีใจเบิด อวบดีว่าสั่น <laughs> พอไปส่วนเพิ่นเออโลด ถือถือโกดจุราน้ำปักมือ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเย้าสิไปรีวิว แนวใดอยู่บ้านเนาะ โกดจุราเหี่ยวเบิดพี่น้องเลยเหี่ยวเบิดเหี่ยวเบิด บ่ได้ซ้ำ ทางพี่ ไปเอาทางพุ่นดอก ต้นน้อยๆมันหลายอยู่ <coughs> ลูกชายลูกสาวฮ้อนแดด ลูกชายลูกสาวร้อนแดดร้อนแดดนะรถแล่นหลายพี่น้อง ทางนี้ จ้ะ ไปเบิ่งของรีวิวอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะพี่น้อง มา มาหลายโตเลยค่ะ สวนมา คอกมาบ่เป็นสวนมาไปไปลูกย่าง ย่างฮ้อนแดด คอกมาคอกมา อืมกระต่อคือสิรวยเนาะพี่น้องเอาบ้านหลังบักใหญ่ ไปต่อกันเลยจ้ะ ยังบ่ทันได้เก็บผัก พุ่นละไปเก็บปองพุ่นค่ะพี่น้องรถหลายมองในยานลูกแล่นตำรถนะ ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้องเบิ่งดอกตั๊กแตนนะคะพี่น้อง ดอกตั๊กแตนน้อย เหลืองเป็นดอกบานล่ะพี่น้องอยากเก็บเอาได้แต่เก็บบ่ได้ค่ะพี่น้อง เจ้าเก็บเอาบ่ได้เพราะว่า มันอยู่ติดหนทางค่ะพี่น้องดอกหมามันมึนค่ะพี่น้องญาติแล่นตำรถ นี่ล่ะค่ะพี่น้องหนทาง รถแล่นไวๆมองนี่นะโอ้อยากเก็บเอาไปแต่แซ่บเนาะ พี่กายนี่กินนะแซ่บแซ่บ รถแล่นเร็วค่ะมองนี่พี่น้องแล้วหมาหน่อยมันมึนนะมันโดดเข้าทางรถรถ เนาะค่ะไปต่อจากพี่น้องบัดค่าพ่ออีกมองไม่ ต่อจ้า จ้าพี่น้องรีวิวของที่ได้ค่ะพี่น้องได้ดอกแค่ ดอกแค่จ้ะพี่น้องหอมหอม หอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้องแต่แซ่บเนาะหอม อันผักเฮียถุงหนึ่งพี่น้อง ผักเย้าเฮียถุงหนึ่ง ผักโขมเฮียถุงหนึ่ง <laughs> จักว่าเอาหลงว่างไว้ใส่หรือบ่ได้เอาใส่ในถุงผ้าบ่ แล้วพี่น้องจังซี่ล่ะคันขั้นว่าเอากระ เอากระตาไปกะไข่อยู่จับโยนปุกโยนปุกใส่กระตาโลดจังสิไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ใส่เอาใส่ถุงผ้าวันนี้จกอัน จกขนมมาให้หมานั่นล่ะจ้าแล้วก็จกน้ำมาเทให้หมานั่นล่ะจ้าลืมข้าว เออบ้านได้เช็คเบิ่งว่าได้เอากระป๋องหมามานำบ่กระป๋องน้ำหมา <laughs> กระป๋องน้ำลูกๆพี่น้องผักก็เลยได้ซ้ำนี่ซ้ำเหลือมา ผักเหียถุงหนึ่งถุงสีขาวจังเสีย เหียถุงหนึ่งพี่น้องไข่แหน่แต่บ่เหียตั้งอันดอกแคนี่ตัว ผักโขมก็ได้ตะบักหลายหนึ่งเหียถุงหนึ่งยังอยู่ลวกเดียวหนึ่งพี่น้องเลย <laughs> งึดหลายเด้ยังว่า จ้าพี่น้องนี่เนาะค่ะแนวใดมื้อนี้เหลือซ้ำนี่ละจ้า ได้ ดอกแคฝรั่งจ้ะพี่น้องได้ดอกแคหอมหอมหอมคักหอมแน่จ้ะพี่น้อง อืมไปทอดใส่ไข่เนาะทอดใส่ไข่หุงข้าวเจ้าก่อนจ้ะพี่น้อง หุงข้าวเจ้าแล้วก็สิ อ่าป่นเห็ดดำที่พี่เก๋เราส่งมายังอยู่จ้ะยังอยู่ถุงหนึ่งเนาะค่ะสิป่นเห็ดดำกินกับผักโขมแล้วก็ กับทอดไข่เนาะค่ะพี่น้องจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องผักเหียผักเหีย <laughs> ผักเหียถุงหนึ่ง จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า